สวัสดีครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันอีกแล้วนะครับ เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโก อยุธยานะครับ เป็นรุ่นแจกทาน หกสาม นะครับ เหรียญนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ เพียงราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญแท้นะครับ รับประกันแท้แน่นอนครับ เหรียญนี้นะครับ เรามาดูด้านในกันนะครับ องค์หลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้ครับ สวยๆเดิมๆเลย ลงกล้องให้ดูนะครับ หน้าตาครับ จมูกคมๆอย่างนี้เลยครับ หลวงพ่อรวย รุ่นรวยปลดหนี้นะครับ รวยปลดหนี้ ดูข้างหลังครับ ข้างหลังจะมีต่อโค้ดหลุดนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ครับ เห็นโค้ดไหมครับ ตัวยันด้านหลังตรงนี้เป็น เก้าเก้า นะครับ นี่ครับ ปีหกสามครับ ผิวเดิมๆไม่ได้ใช้ ไม่ได้ผ่านการใช้เลยครับ สวยๆเดิม สนใจคลิกดูรูปเพิ่มเติมได้ที่ลิ้งค์ไลน์ใต้คลิปนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งครับ สวัสดีครับ